ไบเบิลระบุซาตานคือผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลก ไม่ใช่พระเจ้าผู้มาปรากฏอย่างพระเยซูคริสต์ ชัดเจนอัลเลาะห์ในกุรอานไม่ใช่พระเจ้าพระเยซู ผู้มารับสภาพมนุษย์ อัลเลาะห์พูดถึงตัวเองในกุรอานมากกว่าหนึ่งครั้ง ในบทที่ 3 ข้อ 54 กล่าวว่า อัลเลาะห์คือผู้หลอกลวงชั้นยอดเป็นสุดยอดนักวางแผนที่เก่งที่สุด ภาษาอาหรับ คือมอไครีน คำว่ามอก หมายถึงผู้วางแผนผู้หลอกลวงเจ้าเล่ห์กลับกลอกไร้จรรยาบรรณ ไม่มีทางคริสเตียนจะพูดพระเจ้าของเราคือผู้หลอกลวงชั้นยอด ตามไบเบิลนั่นคือซาตานชัดๆ แน่นอนไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียวกับพระเยซู ในไบเบิลซาตานคือผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกไม่ใช่พระเจ้าผู้มาปรากฏอย่างพระเยซูคริสต์